ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็ อยู่เพชรเกษมขาออกนะครับ ถนนเพชรเกษมนะครับ อยู่ในเขต บางแคนะครับ มุ่งหน้าไปทางหนองแขมนะ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับปากซอยเพชรเกษม 51 นะครับ ด้านขวานี่ ฝั่งทางขวานี่จะเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ นะครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคนะ รถเยอะนะครับวันนี้ เช้าวันพุธนะ 10:30 นะครับ อากาศก็ร้อนนะครับอุณหภูมิ 36 องศานะวันนี้ เมื่อวานนี้น่าจะ 40 นะ เมื่อวานนี้ร้อนมากนะครับ นึกว่าร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกนะแต่ก็ไม่มีอะไรนะ น่าจะทะลุ 40 องศานะครับเมื่อวาน ข้างหน้าจะเป็นแยกพุทธมณฑลสาย 2นะครับ ตรงไปหนองแขมนะ เลี้ยวขวาไปสาย 2ไปออกบรมราชชนนีนะครับ รถที่จะเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสาย 2นะ ท้องฟ้าก็มีเมฆเยอะนะ เป็นเมฆขาวๆนะครับ ถนนเพชรเกษมขาออกนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4นะครับถนนเพชรเกษม เป็นทางลงไปภาคใต้นะครับ ถนนเพชรเกษมนี่ ไปถึง จังหวัดอะไรผมจำไม่ได้นะครับ ลงไปถึงสงขลาเลยหรือเปล่านะครับ ก็เป็น ทางหลวงสายประธานนะครับเหมือนกับถนนพหลโยธินนะ ถนนพหลโยธินนี่ก็ไป ไกลนะครับ ถึงทางภาคเหนือเลยนะ ไปสุดชายแดนเลยก็ว่าได้นะครับถนนพหลโยธิน เหมือนกับถนน สุขุมวิทนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ สุขุมวิท ถนนมิตรภาพนะครับก็เป็นสายอีสานนะ ไปถึงชายแดนลาวเหมือนกันนะครับ ส่วนสุขุมวิทนี่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3นะครับ ไปถึงชายแดนเขมรเลยนะครับ ถนนมิตรภาพไปถึงชายแดนลาวนะครับ ถนนพหลโยธินนี่ก็ไปถึงชายแดนพม่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถนน เพชรเกษมนี่ไม่รู้ว่าไปถึงชายแดนมาเลเซียหรือเปล่านะครับ ถนน4สายนะครับไป4ภาคเลย เป็นถนนกว้างนะครับ ฝั่งละ4เลนเลยนะ ถนน8เลนเลยนะครับบางจุดก็ อาจจะเหลือ6เลนนะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนอนุบาลเด่นล่านะ ก็หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นไฟแดงนะครับแยกเพชรเกษม69นะ เลี้ยวซ้ายจะไปบางบอนนะครับ สำหรับไฟแดงข้างหน้านะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป เป็นเส้น ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะไปสนามหลวง2ไป ถนนอุทยานนะครับไปถึงบรมราชชนนีเลยนะ สะพานลอยนี่จะไม่มีหลังคานะครับสำหรับ ถนนเพชรเกษมนะ สะพานลอยแบบโล่งๆเลยนะครับ แยกเพชรเกษม69นะครับ เลี้ยวซ้ายไปคลองขวางนะ ไปบางบอน3นะครับ บางบอน3บางบอน5นะครับเอกชัยพระราม2ไปได้นะ ใบไม้ก็เขียวดีนะครับ ถึงจะเป็นหน้าแล้งนะครับแต่ใบไม้ก็ยังดูเขียว สบายตาอยู่นะ ถนนเพชรเกษมนะครับนี่ โหใบอ่อนๆเลยนะครับนี่ เป็นบรรยากาศถนนในกรุงเทพมหานครนะครับถนนเพชรเกษม ผมเริ่มจาก แยกมาจาก กาญจนาภิเษกนะครับ ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนะ นี่ด้านซ้ายนี่จะเป็นนันยาง การทอนะครับเป็นโรงงานเย็บผ้านะครับ นันยาง สะพานลอยแบบโล่งๆเลยนะครับ ทุก500เมตรนะครับจะมีสะพานลอยคนข้ามนะครับ โอ้ต้นไม้ใหญ่นะ โอ้ร่มรื่นดีนะครับใบไม้ก็ร่วงนะครับเยอะเลย แต่ถนนก็ยังดูสะอาด ดีอยู่นะครับนี่ มันก็มีแต่ใบไม้นะครับที่หล่นแต่มันไม่มีขยะอย่างอื่นนะ ไม่มีพวกพลาสติกหรือว่าพวกขวดน้ำอะไรพวกนี้วาง ไปทั่วเลยนะครับ ไม่มีนะมีแต่ใบไม้ เขาก็จะมากวาดนะครับมีเจ้าหน้าที่ ของเขตนะครับมากวาดใบไม้ รถขยะนะครับ รถ ขยะนะครับสีเขียวนี่เขาจะเอาขยะ ไปทิ้งนะครับไปจุดศูนย์คัดแยกขยะนะครับที่ แยกพุทธมณฑลสาย3นะครับนี่ ข้างหน้านี้นะ ลงขยะหนองแขมนะครับสาย3อันนี้เป็นแยกพุทธมณฑลสาย3นะครับเลี้ยวขวาก็ เข้าสาย3ไปบรมราชชนนีนะ มาทางนี้ก็เข้าเขตหนองแขมนะครับ จากแยก เพชรเกษม69นะครับก็ สิ้นสุดเขตบางแคนะก็เข้าเขตหนองแขม รถขยะวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ไปแล้วนะครับ พุทธมณฑลสาย3รถเยอะเหมือนกันนะครับฝั่งขาเข้า ติดยาวเลยนะครับ ก็รีวิวให้ดูหลายครั้งนะครับสำหรับถนนเพชรเกษม บางแคหนองแขมนะครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับรีวิวให้พี่น้องได้ดูกัน ใกล้ๆจะถึงวันสงกรานต์นะครับแต่จริงๆสงกรานต์นี่เขาเริ่มแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1เลยนะ ไปจนถึงวันที่21นะครับเมษายน นี่ด้านหน้าจะเป็นมหาวิทยาลัย เอเชียอาคเนย์นะ เป็นมหาลัยเอกชนนะครับ กว้างเหมือนกันนะพื้นที่ด้านใน ก็ในหลายๆจังหวัดนะครับก็อากาศร้อนเขาก็เริ่มเล่นน้ำกันแล้วนะครับเล่นน้ำสาดน้ำกันแล้วนะ สำหรับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างประเทศเขมรนี่เขาก็เล่นกันแล้วนะสงกรานต์ ปีนี้เขาเล่นก่อนไทยอีกนะครับเขาเล่น31มีนานะ ไทยเริ่ม1เมษายนนะครับ มาแรงนะครับสำหรับ สงกรานต์เขมรนะครับ ตรงนี้จะเป็นสำนักงานเขตหนองแขมนะครับนี่ มีงาน มีตลาดนะครับ ขายของ อยู่หน้าวัดอุดมพอดีนะ ข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับ แยกเพชรเกษม81นะ เลี้ยวซ้ายนี่ไปบางบอน5นะครับ ทะลุไปถึงพระราม2เลยนะครับไปเอกชัยบางบอน ถึงพระราม2กันเลย ผมก็จะยูเทิร์นตรงนี้นะครับ จะเข้าเพชรเกษม112รถมาด้วยความเร็วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย เข้าซอยนี้นะครับ เพชรเกษม112นะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในซอยให้ ได้ดูกันด้วยนะครับ ในซอยก็จะดูสะอาด เหมือนกันนะครับนี่มีเซเว่นด้วยนะ เซเว่นนี่เซเว่นใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่มีมอไซค์จอดเลย ก็เป็นถนนในซอยก็จะเป็นคอนกรีตนะครับ2เลน วิ่งสวนกันนะ แล้วก็มีลูกระนาดนะครับ เพื่อชะลอความเร็วนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับนี่ ด้านขวาก็เป็นมหาวิทยาลัยบ้านครูนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับบ้านครู รถจอดเต็มเลยนะครับนี่ และนี่คือบรรยากาศในซอยเพชรเกษม112นะครับ สามารถทะลุไปพุทธมณฑลสาย4ได้นะครับสำหรับซอยนี้นะ หรือว่าจะ ทะลุไปที่เพชรเกษม114ก็ได้นะครับนี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ซอย112กับซอย114นี่ทะลุกันได้นะครับ นี่มีอพาร์ตเมนต์นะครับห้องเช่า อพาร์ตเมนต์ให้เช่า นี่ครับเส้นทางลัดเพชรเกษม114พุทธมณฑลสาย4นะ ไปได้นะครับ ไปจนถึงอ้อมน้อยก็ได้นะ บรรยากาศก็ สบายๆนะครับในซอย นี่เขาทำอะไรเนี่ย รับเหมา วางท่อนะครับ ซ่อมถนน ก็เป็นบรรยากาศของถนนหนทางนะครับเพชรเกษม แล้วก็ตอกซอกซอยนะครับ อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ เซเว่นนะ อยู่ในเขตหนองแขมนะครับ กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเราก็จะมาเลี้ยวซ้ายนะครับ ลัดเลาะไปเรื่อยนะ ในตอกซอกซอยนะครับ ลัดไปลัดมาก็ไปออกพุทธมณฑลสาย 4 ก็ได้นะครับหรือว่าจะไป ออกเพชรเกษมเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เป็นคลองน้ำนะครับคลองน้ำนี่เขา ทำ แนวกั้นสองฝั่งนะครับ เป็นแนวปูนนะครับ ป้องกันไม่ให้ ฝั่งมัน เรียกว่าฝั่งมันพังนะครับเป็นแนวทางเดิน วางเหล็กไว้ด้วยนะครับเหล็กกั้น ด้านซ้ายก็เป็นห้องเช่านะครับห้องเช่า ห้องพักคนงานก่อสร้างนะ โอ้ยดอกคูณนะครับนี่ ดอกคูณ <laughs> เห็นดอกคูณทีไรนี่ก็นึกถึงช่วงสงกรานต์นะครับ เดินทางกลับบ้านนี่ถนนหมายเลข201นี่ดอกคูณ เหลืองเต็มเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ